โอ้โหกาขึ้นก็อีอะไรอีกป๊อนเลยก็ให้ถวัลย์เนื้อเอาแล้วครับนี่จะเป็นการโชว์โดดน้ำไปโชว์โดดน้ำเนี่ยใสบิ๊กบ้านเนาะเนื้ออะไรบิ๊กบ้านเนาะสองพันสองพันเนาะไปเรื่อยนี่ครับวันนี้ออเอวีดี้อยู่ในป้อมเนีอยไปตีลังกาแล้วเอาล้วครับตอนนี้เราจะพบกับการโดดน้ำโดดน้ำชาย นี่แหละครับใครสนใจครับตามคลิปเรามาได้เลยนผู้หญได้เอ่า่ครับก็นี่แหละครับการมาเที่ยวอะไรนะฝายหน้านี่มันมาแบบจับอ่ะมันมีต้นแบบไานี้ต้นนี้จะทุกใชนะจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรครับสร้างไว้ให้เรามาโดดน้ำนี่แหละฮะอย่างน้อยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลมนี่แหละ มันสร้างข้นอคนมันโดนก็ไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย